พระสมเด็จที่ถูกลืม พระสมเด็จรอห้า แต่องค์นี้กลับนะครับ กลับหน้าไปข้างหลัง เนี่ยกลับ ข้างๆ ดูความเก่าของพระเนี่ย ความเก่าความเก่า ความเก่า ความเก่าของพระ โดยธรรมชาติ แต่ก็พระกลับนะครับ รอห้า สมเด็จรอห้า กลับนะครับกลับกลับหน้า เนี่ยกลับกลับกลับ เนี่ยกลับนะครับ เป็นพระที่ถูกลืม พระที่ถูกลืมนะครับ กลับนะครับ กลับ นี่กลับ หัวไม่โกงกัน หัวไม่โกงกันนะครับ พระที่ถูกลืมเขาเรียกพระที่ถูกลืม หันมาแบบนี้ นะครับ พระรอห้า สมเด็จรอห้า กลับนะครับกลับกลับเนี่ยกลับ กลับนะครับเนี่ยกลับ กลับหน้า กลับหน้ากลับหลังนะครับ พระกลับหน้ากลับหลัง อืม อืม นี่ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหน้าครับ ด้านหน้า นี่สมเด็จรอห้าครับสมเด็จรอห้า เนี่ย ธรรมชาติพระธรรมชาติ พระธรรมชาติเก่าๆ แต่อันนี้ หัวกงกันครับ หัวกงกัน หัวกงเสียนใหญ่ เสียนใหญ่หัว เสียนใหญ่ องค์นี้ หัวไม่โกงกันนะครับกลับหน้าไปกลับหลัง หัวกลับครับ กลับกลับเนี่ย กลับ หัวกลับหัวกลับ กลับ กลับข้างนี้ ความเก่า เอกลักษณ์ ธรรมชาติ เนี่ยกลับนะครับเนี่ยกลับไปอย่างนี้ สวัสดีครับผม